I'm Leo. Say hello. Hello, Leo. Hello. Hello, Leo. Come on. Say hello. Say hello. Hi. Hi. Ah. We are best friends, see? อุ้ยเมิน ไม่อยากรู้จัก ทำไมอ่ะ
ถ้าอย่ามาเมินลีโอฉันแบบนี้นะ
เออ
อานี
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่อยากรู้จักลีโออ่ะ
่
Come on. I'm a nice dog. I'm a best best friend with you. Come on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 .
อ่ามันไม่สนใจ
อืม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะกัดไม่ได้นะ สิ Leo I'm name Leo. I'm a Leo. I'm a Leo. ลาลาลา
เหมือน
เมินเมินไม่อยากรู้จัก อ่า
อย่ากัด
เออยังไม่กัดเจอกัดกัดนิ้ว <laughs> I'm Leo. Leo. Hello. Hello. เออ good boy มึงมึงเอามือออกไปเลยเอาหัวมึงออกไปเลยนะ เอาหัวมึงออกไปมึงนึกว่ากูอยากรู้จักมึงเหรอ ฮะมันน่ะยิ้มยิ้ม